แอบในตู้จนเจอดี เรื่องราวในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงปี 2555 เป็นเหตุการณ์ของรุ่นน้องคนหนึ่งของเรา ตอนนั้นเราเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยโรงเรียนที่เราเรียนอยู่นั้นเป็นโรงเรียนประจำ ในทุกเช้าของการมาเข้าแถว นักเรียนทุกคนต้องมาให้ทันเวลา ห้ามมาสายเด็ดขาด หากนักเรียนคนไหนที่ถูกจับได้ว่ามาสาย หรือโดดเข้าแถวตอนเช้า ก็จะถูกพาตัวมาทำโทษหน้าเสาธง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอะไรที่น่าอับอายมากๆ เหตุเกิดในเช้าวันหนึ่ง รุ่นน้องของเราขอใช้ชื่อสมมุติว่ากิฟ วันนั้นกิฟเกิดตื่นสาย โดยที่จนเกือบจะถึงเวลาเข้าแถวแล้ว กิฟก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จ กิฟจึงตัดสินใจที่จะโดดเข้าแถวตอนเช้า และขอแอบอยู่ที่ห้องไม่ลงไป รูเมทของกิฟเห็นกิฟตัดสินใจอย่างนั้น จึงถามว่า วันนี้จะมีอาจารย์เวรขึ้นมาตรวจนะ ไม่กลัวโดนจับได้หรือไง กิฟจึงตอบรูเมทของเธอไปว่า งั้นเราจะแอบในตู้เสื้อผ้านะ แล้วพวกแกล็อกตู้ไว้ จะได้ทำเหมือนว่าไม่มีใครอยู่ ซึ่งตอนนั้นเราก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เลยถามน้องกิฟไปด้วยความเป็นห่วง เข้าแถวกันนานนะ จะรอได้เหรอ ในตู้มันร้อนนะเว้ย แต่กิฟก็ยืนยันจะแอบในตู้ แถมกำชับพวกเราว่าให้ล็อกตู้ให้ด้วย และทิ้งท้ายเอาไว้ว่า เข้าแถวเสร็จแล้ว อย่าลืมรีบมาเปิดให้ด้วยนะ พอพวกเราคุยกันจบ เสียงกริ่งเข้าแถวก็เริ่มดัง พวกเราทุกคนจึงรีบจับกิฟยัดเข้าตู้ แล้วก็ล็อกตู้จากด้านนอกไว้ตามแผน แล้วพวกเราทุกคนนอกจากกิฟก็รีบวิ่งลงไปเข้าแถว โดยการเข้าแถวนั้นกินเวลาประมาณเกือบชั่วโมงได้ ทุกคนก็เป็นห่วงกิฟกลัวว่าเพื่อนจะหายใจไม่ออก เพราะตู้เสื้อผ้าทั้งเล็กและก็อบ แต่ก็ยังพอมีช่องไว้ให้หายใจได้อยู่ ตอนนั้นเราเองก็เป็นห่วงกิฟมาก ก็ได้แต่มองหน้ากับพวกน้องๆด้วยความกระสับกระส่าย และในที่สุดเวลาก็มาถึง พอหมดเวลาเข้าแถว พวกเราก็รีบวิ่งขึ้นหอกันเลย น้องๆก็รีบเอากุญแจไขตู้เพื่อพากิฟออกมา แต่พอเปิดตู้ออกมาเท่านั้น ภาพที่เห็นทำให้เราทุกคนตกใจกันมาก เพราะกิฟอยู่ในสภาพที่เหงื่อแตกท่วมตัว หายใจรวยริน สภาพเหมือนคนจะขาดใจตาย พวกเราจึงรีบดึงกิฟออกมาจากตู้ หายาดมยาหม่องมาให้ดม เปิดพัดลมให้ จนสักพัก พอกิฟเริ่มอาการดีขึ้น กิฟก็ร้องไห้ออกมาดังมาก จนเรากับรูมเมทของกิฟต้องรีบเอามือปิดปากนาง เพราะกลัวว่าคนอื่นหรืออาจารย์จะได้ยินและรู้เข้า กิฟยังคงร้องไห้ไม่หยุดและตัวสั่นเทา ทำหน้าหันรีหันขวางเหมือนกลัวอะไรสักอย่าง เราจึงตัดสินใจถามกิฟไปว่า กิฟเป็นอะไร ใจเย็นๆ ตั้งสติก่อน พวกพี่มาแล้ว แล้วกิฟก็โผล่เข้ากอดเราใหญ่เลย แล้วบอกว่า ขอออกไปจากห้องนี้ก่อนได้ไหม พวกเราก็มองหน้ากัน แล้วก็พากันลงไปชั้นล่าง จากนั้นกิฟก็เริ่มเล่าว่า ตอนที่ทุกคนลงไปหมดแล้ว และปิดประตูห้อง บรรยากาศภายในตู้มันก็มืดๆอบๆ แต่ก็ยังดีที่ยังพอมีช่องจากประตูของตู้เสื้อผ้า ให้พอได้มองเห็นและหายใจได้ ซึ่งช่องที่ว่านี้จะอยู่สูงกว่าหน้าผากหน่อยหนึ่ง ซึ่งเวลากิฟจะมองดูข้างนอกตู้ ก็จะมองผ่านทางช่องนี้เอา หลังจากที่เวลาผ่านไปราวๆ20 นาที กิฟเล่าว่า ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินผ่านหน้าห้อง ซึ่งตู้ที่กิฟเข้าไปแอบอยู่นั้น อยู่ติดกับประตูทางเข้าห้อง ทำให้ได้ยินเสียงเดินนั้นดังมาก ในใจก็คิดแล้วว่า ต้องเป็นอาจารย์เวรที่ชอบมาจับเด็กนักเรียนที่โดดเข้าแถวแน่ๆ เธอก็พยายามแอบมองว่าประตูจะเปิดไหม สักพักก็ได้ยินเสียงประตูเปิดเบาๆ กิฟลุ้นมาก แต่ก็ไม่กล้าแอบมองผ่านช่อง เลยพยายามนั่งยองๆลงในตู้ เพื่อคอยฟังเสียงต่อ กิฟบอกว่า วินาทีนั้นกลัวว่าจะโดนจับได้อย่างเดียวเลย ก็เลยนั่งเงียบๆร้อนๆอยู่อย่างนั้น สักพัก เสียงเดินของใครคนนั้น ซึ่งกิฟเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ ก็ยังคงเดินวนเวียนอยู่แบบนั้นภายในห้อง เสียงเดินลงส้นเท้าของคนคนนั้นหนักและดังมาก แล้วกิฟก็เริ่มสงสัยว่า ถ้าไม่เจอใครแล้วทำไมอาจารย์ยังไม่ออกไปอีก แถมเสียงเดินนั้นก็เริ่มมาวนเวียนอยู่ตรงแถวๆตู้ที่กิฟแอบอยู่ กิฟเลยค่อยๆลุกขึ้น เพื่อจะแอบมองลอดช่องของประตูตู้ แต่เมื่อกิฟมองออกไป ก็พบว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวประบ่าปิดหน้าปิดตา ใส่เสื้อคอกลมเก่าๆสีขาว สวมกระโปรงสีดำ เธอคนนั้นกำลังก้มหน้า เดินกลับไปกลับมาอยู่หน้าตู้ที่กิฟแอบอยู่ ในใจกิฟตอนนั้นก็คิดสงสัยจริงจังแล้วว่า ถ้าเป็นอาจารย์มาตรวจแล้วไม่เจออะไร ก็ควรจะลงไปได้แล้วไม่ใช่เหรอ ในขณะที่กิฟคิด สายตาก็มองออกไปนอกตู้ สักพักเหมือนเธอคนนั้นจะรู้ความคิดกิฟ อยู่ๆเธอคนนั้นก็หยุดเดิน กิฟตกใจสะดุ้งเฮือก พร้อมกับเอามือปิดปาก เพื่อไม่ให้เผลออุทานหรือหลุดเสียงลมหายใจออกมา กิฟเริ่มรู้แล้วว่ากำลังเจอกับอะไร แต่ยังไม่ทันจะได้คิด เธอคนนั้นก็เอียงคอลงมา แต่เป็นการเอียงคอในลักษณะที่หันมามองตรงตู้ที่กิฟแอบดูอยู่ กิฟบอกว่า ตอนนั้นกิฟเกือบช็อก และรู้แล้วว่า สิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่คนแน่ๆ ใบหน้าของเธอคนนั้นเละไปครึ่งซีก แววตาขาวโพลนและดุดัน และดูเหมือนกับว่าเธอคนนั้นจะรู้ว่ากิฟกำลังแอบมองอยู่ เมื่อกิฟตั้งสติได้ ก็รีบนั่งยองๆลงอย่างเดิม และภาวนาขอให้เธอคนนั้นไปจากห้องซะ เพียงชั่วอึดใจ กิฟก็ได้ยินเสียงประตูปิดเบาๆ กิฟเริ่มน้ำตาไหล ในใจก็คิดว่าอยากให้พวกเรากลับมาไวๆ อีกใจก็อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นออกไปจากห้องหรือยัง กิฟจึงค่อยๆพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นมาภายในตู้แคบๆนั้น เพื่อจะแอบมองผ่านช่องประตูตู้ แต่พอกิฟมองลอดช่องออกไป ก็แทบทำให้กิฟหัวใจหยุดเต้น เพราะมีดวงตาคู่หนึ่ง ที่มองลอดกลับเข้ามาจากด้านนอกเหมือนกัน กิฟกรี๊ดสุดเสียง แอบหวังในใจให้ใครก็ตามที่อยู่แถวนั้นได้ยิน แต่ช่างเป็นความโชคร้ายของกิฟ เพราะดูเหมือนจะไม่มีใครเลยที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอ กิฟบอกว่าตอนนั้นกิฟรู้สึกหายใจไม่ออกเหมือนจะเป็นลมให้ได้ เท่านั้นยังไม่พอ ผู้หญิงคนนั้นเริ่มที่จะเขย่าตู้เหมือนพยายามจะเปิดตู้ให้ได้ กิฟในตอนนั้นไม่มีแรงกรีดแล้ว ได้แต่นั่งพนมมือร้องไห้อยู่อย่างนั้น จนอ่อนแรง เวลาผ่านไป จนกระทั่งพวกเราเสร็จจากการเข้าแถว ก็ขึ้นมาไขประตูตู้ให้กิฟออกมาพอดี กิฟบอกว่า กิฟรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นมันยาวนานมากๆและคงจะจำไปจนตายเลย หลังจากวันนั้น กิฟก็ย้ายโรงเรียนไปในทันที และพวกเรา ก็ไม่ได้เจอกับกิฟอีกเลย